สวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะพามาทำกบไม้แต่ว่าใส่ตีนเตะ ซึ่งอาจจะถูกใจหลายๆคน เริ่มต้นจากการวัดชิ้นไม้ก่อนเลยนะ ผมจะเอาแค่สามเซนพอนะครับ จากนั้นก็เอาตีนเตะเนี่ยมาวัดเทียบขนาดว่าเราจะเอาประมาณเท่าไหร่ เสร็จแล้วก็มาวาดโครงสร้างของตัวกบ ผมจะใช้เป็นกบหยดน้ำแทนนะ หลังจากนั้นก็ไปตัดส่วนที่มันไม่จำเป็นออกนะครับ ตัดแบบเผื่อไว้ด้วยนะ ในช่วงแรกผมจะใช้ตะไบขัดให้มันเป็นรูปเป็นร่างก่อนนะครับ เมื่อได้รูปร่างคร่าวๆแบบนี้ผมก็จะมาขัดด้วยเครื่องขัดนะ แต่ถ้าใครไม่มีก็ใช้กระดาษทรายแบบหยาบขัดก็ได้ พอขัดจนเรียบได้ระดับหนึ่ง ผมก็จะมาใช้กระดาษทรายเบอร์ละเอียดขัดเป็นรอบสุดท้าย เสร็จแล้วก็มาเจาะรูสำหรับใส่ลวด ผมจะเจาะต่ำลงมาใต้ท้องนิดหนึ่งนะครับ ทฤษฎีเดียวกันกับกบยางเลยนะ เวลาเราตีเหยื่อจริงๆอ่ะมันจะได้ไม่หงายท้อง จากนั้นก็มา mark จุดเพื่อเอาไว้ใส่ตีนเตะนะ mark จุดตรงนี้คือผมกะกะเอาเลยนะ ไม่ได้วัดอะไรทั้งนั้น เสร็จแล้วก็ใช้สว่านดอกเล็กๆเจาะนำร่องไปก่อน จากนั้นก็ใช้ดอกสว่านที่มันพอดีกับขาตีนเตะมาเจาะเป็นรอบสุดท้าย เสร็จแล้วทดสอบใส่ตีนเตะเข้าไปลองดูวิธีใส่ตีนเตะนะครับ ให้เอาเชือกมาเกี่ยวตรงตีนเตะก่อนนะ จากนั้นเอาเชือกลอยเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ค่อยๆดึงนะครับ ค่อยๆดึงเข้าไปนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเชือกมันจะปาดตีนเตะของเราขาดก่อน แล้วก็จัดทรงให้มันสวยงาม มองโดยรวมแล้วถือว่าโอเค จากนั้นเราก็จะเอาตีนเตะออกก่อนนะ เพื่อที่จะทำขั้นตอนต่อไปก็คือการใส่ลวดแล้วก็การลงกาว การลงกาวเราลงทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ เพื่อกันน้ำซึมเข้าเนื้อไม้ ในรูตีนเตะก็ลงกาวเหมือนกันนะ จากนั้นพอแห้งแล้วก็ใส่ตีนเตะกลับเข้าไปเหมือนเดิม แล้วนำไปประกอบเข้ากับตัวเบ็ดเป็นขั้นตอนสุดท้าย ตัวเบ็ดนี้ผมใช้แค่เบอร์หนึ่งพอนะ เอาไว้ตีปลาช่อน